โอ้โหอะไรจะงามขนาดนี้ ตั้งแต่ทำมาไม่เคยเห็นข้าวอะไรงามขนาดนี้
ที่ใครอ่ะของใครอ่ะเบอร์ห้าเหมือนกันอ่ะที่ว่าต่างจังหวัดอ่ะ
หอมมะลิเบอร์ห้าอือหือ นี่ใส่แค่ ใบหยกครั้งเดียว
ใช่ครั้งเดียว
ว้าครั้งเดียว
ครั้งเดียวเลย ใช่
ใส่ตอนอายุเท่าไหร่
ก็ตอนนั้นผมใส่ไปข้าวยี่สิบกว่าวันเอง
เหรอ
ใช่ผมใส่เลย
แล้วก็ใส่เลย
ใส่เลยแล้วก็เลี้ยงน้ำไว้มั่งไม่มีน้ำแล้วน้ำแห้งมาเดือนหนึ่งอ่ะ
โอ้โห เหรอ
อันเนี้ยน้ำแห้งเดือนหนึ่งจริง
ป๊าบมันยังงามขนาดนี้นะ
รูปน้ำแห้งในคลองยังมีอยู่เลยผมอากาศไม่ได้กินแล้ว
ดูสิ
นั่นน่ะนะ
ดูรวงดิเนี่ย
นะดวงเดียว ออกแล้ว
<laughs> โอ้ เหลือเชื่อนะพี่เนาะ
ไม่รู้เห็นพี่ พี่แมนบอกว่ายังไม่เคยเจอข้าวดี
<laughs> กำลังเกี่ยวอีกยังไม่หมดเลย เกี่ยวไม่หมด เกี่ยวเกี่ยวยังไม่หมดเลยครับพี่น้องครับ เห็นไหมครับ กำลังเกี่ยวอยู่เลย ยังไม่หมดเลยอ่ะเนี่ยต้นตาลสองต้นที่อาจารย์ ไปเก็บลูกตาลไปทำขนม <laughs> ดูโอ้โห ยังไม่หมดอีกอ่ะเนี่ยไปแล้วสี่อุ้มครับไปแล้วสี่อุ้มอันนี้คืออุ้มที่ห้าครับ <laughs> โอ้ถ้าได้ห้าอุ้มอุ้มละสองตันครึ่งนี่พระเจ้าจอร์จเลยพี่น้องเอ้ย ดูครับดูครับนี่รถเกี่ยว เราเราไม่ได้ไปถ่ายนาที่อื่นนะครับจำต้นตาลสามต้นนี้ได้เลยครับ เนี่ยเนี่ยครับที่เรามานั่งถ่ายทำเนี่ยครับเนี่ยครับ เนี่ยตอนเนี้ยเนี่ยเราก็มานั่งถ่ายทำตรงเนี้ยเนี่ย เนี่ยมีพิตตี้สาวสวยสองคนด้วยมาถ่ายทำวันนั้นด้วยมานั่งกินข้าวตรงเนี้ยนะครับอาจารย์บอกเออไปเก็บลูกกระตาลเอาไปทำขนมซะหน่อยเนี่ย เราไม่ได้ไปเกี่ยวนาคนอื่นนะ <laughs> นาเดิมที่เรามานะเนี่ยนั่นน่ะเจ้าของก็คนเดิมนั่นน่ะนั่งยิ้มเลยเดี๋ยวโอ้โหนี่ครับเจ้าของ อ่าดีใจมากครับดีใจ <laughs>
ข้างหลังก็มีไปแหวกฟางเลยข้าวบานเลย
โอ้โหข้าวบานเลย
อ่ายังได้ขนาดนั้นอ่ะ
เคย คิดคิดเคยคิดไหมว่ามันจะได้เยอะขนาดนี้
ไม่เคยอ่ะเนี่ยทำนามาในชีวิตในครั้งแรกเนี่ยได้เยอะเนี่ยนะเนี่ย
ไม่
เที่ยวแรกเลย
<laughs> ตั้งแต่ตั้งแต่ทำนานะชีวิตเนี่ยนะ
ใช่
เพิ่งได้ครั้งแรกเนี่ย
นี่แหละครั้งแรกเลยกระทงเนี่ยเยอะ
โอ้โหได้เยอะมากมันเกินสิบตันเนี่ยนะ
อ่า เกินเกินนะเนี่ย
เกินหกไร่หกไร่ได้เกินสิบตัน
เอาสี่สี่สี่อุ้มไปแล้วอ่ะนี่นี่อุ้มห้าน่ะ
<laughs> โอ้ยพอแล้วมั้งกำไรแล้ว
พอแล้ว
<laughs> โอ้ยโอ้โหเขาบอกว่าเขาได้ สิบตันขึ้นในแค่หกไร่เนี่ยโอ้ยเขาก็ดีใจแล้วเนี่ย นะครับโอ้โหของ
ไปเมื่อกี้เจ็ดเกณฑ์กว่าแล้ว
สิบเอ็ด
นี่เนี่ยรอเนี่ยอันนี้อุ้มนี่ด้วย
คิดว่าสิบเอ็ดเกียน
หวานไปแล้วยังไม่รวมที่เหลือ
เสีย อ่ากระทงเล็กอะ ได้ทั้งหมดสิบเอ็ดเกียนเก้าสิบห้าถัง
ฮะ โอ้โห
โอ้โห
สิบเอ็ดเกียนเก้าสิบห้าถังอีกเก้าโล
หกหกไร่อะนะ
ครับ
ป๊าด
อ๋อ
อ้าว
ช่างแยกเลยช่าง
ปาด
สองค่ะเกือบสิบสองเปีย
แยกช่างแยกต่างหากเลย
ช่างแยกต่างหาก
ครับไม่ได้อันนี้กระทงเดียวเลยกระทงเนี้ยช่างอ่ะ
เอาบินไหมดูหน่อยหกไร่น่ะ
ถ่ายรูปให้หน่อย
ถ่ายรูปบินหกไร่
ได้ เพราะข้าวมันไม่เสียนะกระทงเนี้ย
เออเออเออ
อ๋อ ผมเป็นประวัติศาสตร์เลยนะพี่ตกไร่ละ ร้อยแปดสิบถัง
เออร้อยแปดร้อยเก้าสิบเลย
ใช่ หกไร่ใช่ไหม
ได้สิบเอ็ดเท่าไหร่นะ
สิบเอ็ดเกียน
เก้าสิบห้า
สิบเอ็ดเกียนเก้าสิบห้าถังไก่ไก่เก้าโล
เอ้ามันก็เท่ากับ เอ้า มันก็เท่ากับสิบสองถังเลยเด้
สิบสองเกียนน่ะ
สิบสองเกียร์นะเด้
อ่าตีละสิบสองเกียนอ่ะ
สิบสองเกียนน่ะ
เก้าสิบห้าถังก็โอ้โหมันจะร้อยแล้วน่ะ
ใช่
โอ้ตกไร่ละเกือบสองเกียน
ไล่ละเกือบสองเกียร์เลยนะ
เฮ้ยพี่โอมาเดี๋ยวพี่โอมาจุ๊บหม่อมทีดิ
เอาส่งส่ง
ถ่ายถ่ายใบมาให้ด้วย
ส่งใบใบ
เดี๋ยว
ก็ ไม่ได้โกหกนี่ก็ไปดูเกี่ยวแล้วนี่วันนี้
ใช่ใช่
เออเออถ่ายใบให้หน่อยใบ
ได้หาได้ได้ห้าอุ้ม
อ่าพี่โอประทับใจไหมพี่แบบเนี้ย
ประทับใจประทับใจ
<laughs>
ขอเผยแพร่เสียงนี้ด้วยได้ไหมคะ
ได้ครับ
โอเค
โอ้ดีดี
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวพี่โอเอาปุ๋ยวันไหนแจ้งพ่อใหญ่ก็ได้หรือแจ้งผมก็ได้เดี๋ยวผมประสานงานให้
ได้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 เดี๋ยวเดี๋ยวแจ้งไป
ได้ได้พี่จัด
ครับครับ
เอาต่อเลยโหอย่างนี้เห็นเห็นเห็นช่องทางแล้วเขาให้เกณฑ์เท่าไหร่อะพี่